ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นตัว Bluetooth Campus นะครับ มานั่งโปรแกรมใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ไม่ต้องถามรหัส ให้มันสามารถใส่รหัสอัตโนมัติได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มอุปกรณ์นะครับ อ่ะมันจะขึ้นชื่อ Campus นะ ถ้าเป็นของ Campus เนี่ยมันจะขึ้นชื่อตัวเดียวนะครับ มันจะไม่มีหลายตัวนะ พอเรากดเข้าไปที่ Campus เสร็จปั๊บ มันจะไม่ถามรหัสแล้วครับ เชื่อมต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่อันนี้เป็นการเชื่อมต่อแทนนะครับ แทนกล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ เทสการเชื่อมต่อ สังเกตที่ไฟบนบลูทูธนะ ตอนนี้มันกระพริบนะครับอันแรกนี่เราเลือกเป็นอันนี้แทนคอมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของของไอ้กล่องจูนนะ ไอ้ของตัวบลูทูธนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกตัวไหนนะครับ แล้วสัญญาณไฟมันติดค้างนะครับ แปลว่าเป็นตัวนั้นนะ ในกรณีที่เป็นเดี๋ยวเทสตัวนี้ก่อน แสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องมาเลือกตัวใหม่ เปิดพอร์ตคอมใหม่นะครับ พอเราเปิด Serial Monitor ปั๊บ ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับอ่าเนี่ยติดค้างนะครับ แสดงว่าเป็นพอร์ตคอมตัวนี้นะครับ คราวนี้การส่งข้อมูลนะครับ ระหว่างกล่องกับเครื่องคอมนะครับ เดี๋ยวเคลียร์กันนะครับ พอเราส่งจากฝั่งนี้ก็โผล่ฝั่งนี้นะครับ เราส่งจากฝั่งนี้ก็ไปโผล่ฝั่งโน้นนะครับ อ่าคราวนี้การเชื่อมเมื่อกี้เราใช้พอร์ต หกสิบแปด เนาะ พอร์ต หกสิบแปด อันนี้พอร์ตมันเยอะเพราะว่ามันมีการ คิว ซี หลายหลายตัวแล้วมันนับพอร์ตใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าทีนี้เราเปิดโปรแกรมจูนนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงเนาะในเมื่อเราใช้อันนั้นไม่เป็นนะใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรครับ เราดูที่ไฟนี่แหละนะครับ มันขึ้นพอร์ตไหนเราลองเลือกดูนะครับ ถ้าสมมุติ อาร์ ห้าสิบเก้า กด Open นะครับ ไฟ ถ้าตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ กด กด Close กด Open นะ ถ้าไฟมันติดค้างนะแปลว่าใช่นะครับ ทางนี้ไม่ใช่นะครับ อ่า หกสิบเจ็ด ก็ไม่ใช่นะ พอมา หกสิบแปด กด Open นะครับ อ่า เนี่ย ถ้าติดค้างอย่างนี้นะครับ แปลว่า อ่า เราเลือกพอร์ตถูกแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ Bluetooth Campus นะครับ มีวิธีการดูตรวจเช็คแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพอร์ตอื่น สมมติเรากดปิดปั๊บไปต่อพอร์ตอื่น ถ้ามันไม่ใช่นะครับ เรากด Open ไป มันจะไม่ติดค้าง มันจะกระพริบอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าไป หกสิบแปด นะครับ กด Open อ่า มันจะติดลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราเลือกพอร์ตคอมถูกต้องแล้วนะครับ สรุปนะครับ ก็เป็นการเขียนโปรแกรมใหม่ไม่ถามรหัสนะครับ มีชื่อปรากฏให้เลือกแค่ชื่อเดียวนะครับ ง่ายๆเลย เชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ส่งสัญญาณลื่นๆ เพราะว่ามีการจูนช่องความถี่นะครับ แบนด์วิดท์ทุกอย่างให้เหมาะสมแล้วเรียบร้อยครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ